สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการยกระดับสิทธิประโยชน์บัตรทอง สามสิบ บาทนะคะ จะเป็นการเพิ่มบริการด้านสุขภาพจิตครบวงจร แล้วก็ยังมีการดูแลใจควบคู่กับสุขภาพกายคนไทยทั่วประเทศด้วยค่ะ โดยทางด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบอร์ด สปสช.มีมติเห็นชอบโครงการบริการสุขภาพจิตครบวงจร ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทอง สามสิบ บาท เพื่อตอบสนองต่อปัญหาสุขภาพจิตที่เพิ่มสูงขึ้นโดยมีการอนุมัติงบประมาณ เจ็ดสิบสามจุดสามสี่ ล้านบาท สำหรับดำเนินการจัดตั้งศูนย์ให้การปรึกษาสุขภาพจิต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งเป้าให้บริการประชาชนกว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ครั้งโครงการดังกล่าวนะคะ นับเป็นการเปิดมิติใหม่ เปิดโอกาสให้กับองค์กรภาคประชาชน และภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้ป่วยจิตเวช และผู้ที่มีภาวะเสี่ยง สามารถขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการมาตรา สาม เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ และขยายบริการสุขภาพจิตให้ครอบคลุม และเข้าถึงได้มากขึ้น ทั้งในระบบสาธารณสุข และนอกระบบโดยรูปแบบการให้บริการจะครอบคลุมการให้คำปรึกษาเบื้องต้น คัดกรองผู้มีความเสี่ยง รวมถึงติดตามผลการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ประสานงานกับกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสสรวมถึงองค์กรเอกชน เพื่อขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพจิตอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมจัดอบรมองค์กรภาคประชาชนที่สนใจเข้าร่วม ให้มีคุณสมบัติครบถ้วนในการขึ้นทะเบียน การเป็นหน่วยบริการที่ได้มาตรฐานค่ะ โดยรัฐบาลก็ให้ความสำคัญต่อสุขภาพจิตของคนไทย ไม่แพ้สุขภาพกาย การผลักดันบริการสุขภาพจิตครบวงจรครั้งนี้ เป็นการยกระดับสิทธิประโยชน์ด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการดูแลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกายและจิตใจได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืนค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะ คุณผู้ฟังคะ เรามาดูกันที่เรื่องราวของการลงทะเบียนซิมการ์ดค่ะ แบบเติมเงินนะคะ แล้วก็แบบรายเดือนของกสทช.เพื่อเป็นการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ โดยทางด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย จากกรณีเหตุการณ์มิจฉาชีพออนไลน์ใช้กลยุทธ์สวมรอยเปิดซิมใหม่เบอร์เดิม และนำเบอร์ไปเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน บัตรเครดิต ส่งผลให้ประชาชนเจ้าของเบอร์ดังกล่าวนะคะ สูญเสียเงินไปกว่า เจ็ดหมื่น บาท รัฐบาลโดยสำนักงานกสทช.ค่ะ ก็ออกมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทันที ด้วยการนำเอาเทคโนโลยี Liveness Detection ตรวจสอบตัวตนแบบเรียลไทม์ ขั้นตอนการลงทะเบียนซิมการ์ด เพื่อป้องกันการสวมรอย ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกง และการโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคล โดยมาตรการนี้นะคะ ก็จะครอบคลุมผู้ใช้บริการรายใหม่ ทั้งระบบเติมเงินและก็รายเดือน และผู้ใช้เดิมที่เปลี่ยนซิม แต่หมายเลขเดิมนะคะ โดยมีการเริ่มใช้งานกันไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาทั่วประเทศค่ะ ผู้ใช้บริการนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ของผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ ศูนย์บริการรวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และร้านค้าย่อยทั่วประเทศ โดยผู้ให้บริการจะต้องเก็บข้อมูลอย่างปลอดภัยสูงสุด ตามข้อกำหนดกสทช.สำนักงานกสทช.และพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสองโดยเอกสารในการลงทะเบียนให้ใช้ฉบับจริงที่ยังไม่หมดอายุ แบ่งตามกลุ่มผู้ใช้บริการดังนี้ บุคคลสัญชาติไทย บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง บุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย ใช้หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตฉบับจริง กรณีนิติบุคคล หนังสือรับรองนิติบุคคล และเอกสารแสดงตนของผู้มีอำนาจ สำหรับเทคโนโลยี Liveness Detection นี้นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ตรวจสอบว่าผู้ยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นบุคคลจริง ไม่ใช่ภาพถ่าย วิดีโอ หรือหน้ากากสามมิติ โดยระบบสแกนใบหน้าค่ะ จะขอให้ผู้ใช้เนี่ยกระพริบตาหรือหยุดนิ่ง คล้ายกับการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันธนาคาร ซึ่งต่างจากวิธีเดิมที่เพียงถ่ายรูปก็สามารถลงทะเบียนได้ ทำให้มิจฉาชีพนะคะ ใช้ภาพหรือวิดีโอบุคคลอื่นมาสวมรอยได้ค่ะ รัฐบาลก็เร่งนะคะในการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ เพื่อป้องกันผลประโยชน์ของประชาชน เนื่องจากที่ผ่านมาค่ะปัญหาอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยยังคงมีความรุนแรงและสร้างความเดือดร้อน สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในสังคมมีประชาชนตกเป็นเหยื่อถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพเหล่านี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งมาตรการดังกล่าวนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์เป็นเครื่องมือ ดังนั้นประชาชนค่ะจำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอนข้างต้น นอกจากตนเองจะปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นการสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้อีกค่ะ ก็จะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะตอนนี้ในส่วนของมิจฉาชีพเนี่ยก็มาในหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของกองทัพกันบ้างดีกว่านะคะ ประเทศไทยนะคะมีการเดินหน้าที่จะซื้อกริฟเฟนหนึ่งฝูงบิน หกหมื่น ล้านบาทค่ะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการอนุมัตินะคะ แล้วก็พร้อมรับชดเชยเศรษฐกิจมหาศาลกว่า หนึ่งแสนล้านบาท นับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับประเทศไทยค่ะ โดยทางด้านพลอากาศโทประภาสสอนใจดี โฆษกกองทัพอากาศนะคะ ก็แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าที่ประชุมค่ะมีมติเห็นชอบ การจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนกองทัพอากาศ โดยจะซื้อกริฟเฟน อี เอฟ จำนวน สิบสอง เครื่อง ก็เท่ากับ หนึ่ง ฝูงบินนะคะ จากบริษัท แซฟ เอ บี ประเทศสวีเดน มูลค่าโครงการค่ะ หกหมื่น ล้านบาทซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือการจัดหาในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มขีดความสามารถทางทหารเท่านั้นนะคะ แต่ยังมาพร้อม Defense Offset ซึ่งเป็นการชดเชยทางเศรษฐกิจที่ไทยจะได้รับจาก แซฟ เอ บี มูลค่า หนึ่งแสนล้านบาทด้วยนะคะ ซึ่งประโยชน์หลายมิติจาก Defense Offset นี้เนี่ยเป็นการลงทุนผ่าน Offset Policy นะคะ ที่จะถูกออกแบบให้เป็นกลไกขับเคลื่อนประเทศในหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การลงทุน การสร้างงาน การหมุนเวียนเงินในระบบอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีขั้นสูงสู่ภาคอุตสาหกรรมไทย ในส่วนของการศึกษาค่ะก็จะได้โครงการความร่วมมือด้านการวิจัย การฝึกอบรมบุคลากร และก็การแลกเปลี่ยนนักวิชาการนะคะ ในส่วนของด้านสังคมก็จะมีการผลักดันคุณภาพชีวิตของประชาชน ควบคู่ไปกับความมั่นคงด้วยค่ะ ในส่วนของการดำเนินงานโปร่งใสเนี่ยนะคะ รัฐบาลที่เกี่ยวข้องก็ยืนยันว่าโครงการนี้ค่ะจะต้องดำเนินการไปอย่างรอบคอบ โดยตรวจสอบกฎหมายและระเบียบทุกขั้นตอนเพื่อสร้างความเข้าใจในความโปร่งใสและความถูกต้อง ขณะเดียวกันกองทัพอากาศนะคะก็จะมีการบูรณาการกับหน่วยงานรัฐหลายภาคส่วน เพื่อให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นจริงและเป็นรูปธรรมค่ะจะได้มีการลงนามในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะที่สวีเดนค่ะ โดยทางด้านพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็มีกำหนดที่จะเดินทางไปประเทศสวีเดนเพื่อลงนามสัญญาจัดซื้ออย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจระหว่างไทยกับสวีเดนด้วยค่ะ ในส่วนของมิติความมั่นคงและการลงทุนในอนาคตนะคะ การจัดซื้อกริฟเฟนเนี่ยก็ไม่ได้สะท้อนถึงแค่ศักยภาพทางกองทัพอากาศเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศที่จะสร้างความมั่นคงและความเจริญทางเศรษฐกิจควบคู่กันไปด้วยโครงการนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการซื้อยุทโธปกรณ์ที่ผูกโยงกับการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี โดยประชาชนจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันในท้ายที่สุดค่ะ ในส่วนของ Defense Offset นะคะก็คือข้อตกลงการชดเชยทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม เทคโนโลยี ที่ประเทศผู้ขายอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยต้องให้กับประเทศผู้ซื้อ เพื่อแลกเปลี่ยนกับสัญญาจัดซื้ออาวุธขนาดใหญ่ ตัวอย่างนะคะในกรณีที่ประเทศไทยเนี่ยได้มีการไปซื้อกริฟเฟนเนี่ยนะคะไทยก็จะซื้อทั้งหมดเนี่ยสิบสอง เครื่องมูลค่า หกหมื่น ล้านบาท ทาง แซป เอ บี เนี่ยแต่ก็จะต้องชดเชยนะคะกลับมาในรูปแบบของ Defense Offset มูลค่า หนึ่งแสนล้านบาท อาจจะมาในรูปแบบของโครงการวิจัยร่วม การลงทุนในเทคโนโลยีการบิน การฝึกบุคลากรไทย หรือแม้แต่การลงทุนในอุตสาหกรรมพลเรือนก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยเนี่ยก็คือว่าไม่ได้จ่ายเงินซื้ออาวุธไปแล้วก็จบเพียงเท่านั้น แต่ผู้ขายจะต้องลงทุนกลับคืนมาด้วยในบางส่วนให้กับประเทศผู้ซื้อ เช่นการสร้างโรงงานร่วมวิจัยถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนอุตสาหกรรมท้องถิ่นต่างๆด้วยนะคะ ก็เป็นการต่างตอบแทนกันด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวต่อมานะคะ ก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของกองทัพนะคะ ซึ่งกองทัพภาคสองค่ะ มีการเตรียมจัดตั้งศูนย์พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ให้กับทหารแนวหน้า ได้ไว้ใช้ผ่อนคลายความตึงเครียด ในภาวะหลังสงครามนะคะ โดยทางด้านพลตรีนรทิพย์โพยนอกรองแม่ทัพภาคที่สอง ได้ปฏิบัติภารกิจเดินทางไปตรวจสอบความพร้อมนะคะ การจัดตั้งศูนย์พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ทัพภาคสอง สำหรับทหารที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนในพื้นที่ส่วนหลังนะคะของการรบ เพื่อเป็นการลดความตึงเครียดนะคะ ให้กับทหารที่ทำงานตรากตรำอย่างต่อเนื่องในสภาวะสงคราม โดยปัจจุบันค่ะได้มีการจัดตั้งขึ้น สาม พื้นที่ด้วยกัน ก็คือมทบยี่สิบสอง มทบยี่สิบห้า แล้วก็มทบยี่สิบหกนะคะ ในการรองรับได้ประมาณ หนึ่งพัน นาย โดยก็จะเร่งให้กลุ่มที่มีความเครียดสูงก่อน แล้วก็จะมีแผนจัดตั้งสถานที่พักผ่อนเพิ่ม สี่ถึงห้า จุดนะคะ ให้ครอบคลุม สี่ จังหวัดที่ติดชายแดนกัมพูชา และเพียงพอต่อจำนวนทหารแต่ละพื้นที่ให้ได้ลาพักผ่อนตามวงรอบด้วยค่ะ รองแม่ทัพก็กล่าวนะคะ ว่าการดูแลสภาพจิตใจของกำลังพลถือเป็นหน้าที่สำคัญ เพราะกำลังใจคือหลักของกองทัพนะคะ ก็เป็นการช่วยให้น้องๆนะคะ ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะคะ ได้มีการผ่อนคลายกันบ้างนะคะ เพราะว่าการอยู่หน้าแนวรบเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดพอสมควรนะคะ เมื่อเรามีความผ่อนคลายการทำงานต่างๆ การปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธาน จะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือ จับมือหกสิบล้านมือ ร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคง ยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา